ฉันเคยได้แต่หวัง ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน
คุณณดลเนี่ยมัวแต่อุดอู้นอนอยู่ในห้องนี่ที่นี่นะคะสวยงามมากๆมาลอนดอนทั้งทีเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปค่ะคุณณดลคะดูสิคะนี่เห็นไหมคะ แหมที่ชอบถ่ายรูปอยู่คุณณดลนะคะ ต้องยิ่งถ่ายรูปใหญ่เลยถ้าอย่างนั้นนีน่าเป็นนางแบบให้ค่ะ
เออ โทษนะนี่นะแต่ว่าพอดีผมชอบถ่ายพวกรูปสถานที่วิวทิวทัศน์มากกว่าคนอ่ะ
นะ ให้นีน่าเป็นนางแบบให้นะคะนะคะคุณณดลนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ โอเคได้แล้ว
ถ่ายด้วยกันหน่อยสิคะคุณณดลนะถ่ายด้วยกันหน่อยค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
ถ่ายหน่อยเร็วหลายๆช็อตเลยค่ะ
โอเค
คุณดอนคะ
เดี๋ยวไปที่ดีกว่า
เธอเคยถามกับฉันที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมายไม่เจอ คำตอบที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเจอสิ่งดีงาม
โอ้ยเหนื่อย แล้วแก
เวอร์
โอ้ย
เร็วแกเอาให้สมจริงหน่อยสิ
ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละ
อ๋อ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 มา
เอ๊
โอ๊ย ชิดกันหน่อย
ชิดหน่อยสิ เอาละ
โอ้ยไม่ธรรมชาติเลยอะอะไรวะ ไปจัดการสิคะ
โอ้ยไม่เอาบ้าแก ฟ้าผ่าตาย
มาเยอะเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันนั้นเจอเจอสิ่งดีงาม
เฮ้ยน่ารักขึ้นเยอะเลยว่ะ
เหรอ
เออ
อายิ้ม
หนึ่งสองสาม
เป็นไง
ซบหน่อยสิ แกซบ
โอ้ย อ่ะ
เดียวนิดเดียว
ดูดิดูดิเหมือนไหมเหมือนไหม เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตาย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 นี่รูปนี้ดูเหมือนเป็นแฟนกันจริงๆเลยเนาะ นี่จะว่าไปแกสองคนนี้ก็เหมาะกันดีเหมือนกันนะ
เหรอ
แต่ถ้าเป็นเมย์กับพัดก็คงไม่เหมาะกันใช่ไหมอ่ะ
นี่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ
เฮ้ย เอางี้ดีกว่า มานี่เดี๋ยวฉันถ่ายให้แกไปยืนไปอ่ะถือด้วยจะได้หวานๆอ่ะสไตลิสต์จัดการเลย
ถ่ายอะไร
อ่ะมานี่มานี่
เออไป
ฉันเคยได้แต่หวัง ได้พบรักแท้ ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน ไม่รู้คือเธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริง เป็นคนสุดท้ายของหัวใจ เธอใช่ไหม ที่ มาเติมเต็มใจ และคอยดูแลตลอดไป จับมือฉัน และบอกได้ไหม เธอคือคนนั้นตัวจริงของหัวใจ อยู่กับเธอที่ไร มันมีอะไร ไม่เหมือนเดิมข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอใช่ไหม
คุณณดลคะที่นี่นี่มันร่มรื่นจริงเลยนะคะ ไว้ วันหลังว่างๆเนี่ย เรามานั่งเล่นกันสองต่อสองดีไหมคะคุณณดลเนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยถ่ายรูปก็สวยแล้วถ่ายในหน้าเลย
ทาง สุดท้าย
อ๋อ เอ้ยคุณณดลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอในหน้าก่อนค่ะ
เธออยู่ไหน บอกฉันที ไม่รู้คือเธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริง คือคนสุดท้ายของหัวใจเธอใช่ไหม ที่มาเติมเต็มใจ
ขอโทษขอโทษเป็นไรเปล่า ไม่ตั้งใจ
ไม่เป็นไรพัด
แล้วจะหยุดจะหยุดทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ก็ฉันเห็นว่าแถวนี้วิวสวยดีฉันก็เลยจะถ่ายรูปไง
โอ้ยถ่ายรูปสุดท้ายแล้วนะแกที่สุดท้ายแล้วฉันเบื่อ
เออนี่มีสวยจริงๆอันนาอย่าบ่นได้มึง
เอาถ่ายตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เอออยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ หนึ่ง สองเดี๋ยว
อยากอยู่ใกล้เธออย่างนี้ไปนานๆจะได้ไหม
มาดูมาดู
สวย
เฮ้ย พี่ณดลนี่ว่ะ
ไหนพี่จอมโหดแกมาเหรอ
เอ้าไหนไม่เห็นมีเลย เฮ้ย
ใช่เหรอ
ฉันว่าถ้างั้นเรารีบเพ่นดีกว่าวะ
เออดี
ว้าย
ดูอะไรกันอยู่อ่ะ
ไม่มีอะไรนี่พี่
อืม มาทำอะไรแถวนี้
ถ่ายรูปค่ะตามภาษา สามีภรรยา
เออเหรอ เฮ้ยแปลกดีนี่ว่า อยู่ลอนดอนด้วยกันตั้งหลายปีเพิ่งมาถ่ายรูปวันนี้เนี่ยนะ
ก็ คือ จริงๆแล้วพวกเรากะว่าคือแบบว่าเช้านี้มันคือเรามาทำอะไรแน่นะ
ก็ ก็แบบ เอย สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ คือพัดเขาห่วงเด็กในท้อง มันจะได้ดีต่อลูกในท้อง
ใช่ เหรอ <laughs>
โอ้ยสดชื่นเลยค่ะ
ใช่สวยสวยมาก
สบายสบายนะค่ะ แล้วว่าแต่ว่าคุณณดลมาทำอะไรคะ
อ๋อ ครับ
คุณณดลก็มาถ่ายรูปเล่นกับฉันนะสิ คุณณดลคะนีน่าว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศไปถ่ายมุมนู้นดีกว่าค่ะ สวยสวยตรงนี้เนี่ยวิวมันเน่าๆไงก็ไม่รู้
นี่นะ
อ่ะนะคะไป ส่วนเธอ ฉันมีเรื่องต้องเคลียร์กับเธอตัวต่อตัว เรื่องเธอกับในพัด วันนี้นะบรรยากาศกำลังดีๆ ฉันไม่อยากอารมณ์เสีย รอจะได้เลย คุณณดลคุณณดลคะ
ฉันเคยได้แต่หวัง
ต่อจากนี้ไปเนี่ย
ได้พบ
ฉันจะคอยจับตาดูแกนะดูซิว่าแกเนี่ยจะเล่นละครตบตาฉันไปได้นานแค่ไหน
รักแท้ แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน